Smart Stick ตัวต่อแบบแท่งมหัศจรรย์มาต่อยอดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ให้เด็กๆกันเถอะค่ะ โดยรูปทรงแบบแท่งและเลขาคณิตทำให้สามารถต่อได้แบบไม่มีขีดจำกัดเลย ระหว่างต่อน้องๆจะได้ฝึกสมาธิ ฝึกกล้ามเนื้อมือและตาที่เป็นพื้นฐานของการเรียนและการเขียน ได้เสริมสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ สร้างการเชื่อมต่อของวงจรประสาท และได้สร้าง self-esteem ความภูมิใจจากการสร้างผลงานค่ะ สามารถต่อได้สารพัดเลย จะต่อเป็นเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะ ตู้ เก้าอี้ รถ เตียงนอน ชิงช้า ชิงช้าสวรรค์ เอาไว้เล่นบทบาทสมมุติ หรือจะต่อเป็นที่ใส่ดินสอ ชั้นวางของเล็กๆ เอาไว้ใช้ก็เก๋มากเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะมีโปรโมชั่น ชุดกระทัดรัด 420 ชิ้น จาก 390 เหลือแค่ 290 บาท ชุดสุดคุ้มค่ะ 820 ชิ้น จาก 780 เหลือ 390 บาท และชุดโคตรคุ้มค่ะ 1,220 ชิ้น จาก 1,770 บาท เหลือแค่ 490 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทุกชุดนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ